นี่อยากให้ดูบรรยากาศนะว่าข้างหลังเรานะตอนนี้นะ
คน
ทุกโต๊ะเต็มหมด
แน่นมาก
เต็มหมดนะแล้วลุกไม่ได้เลยนะถ้าลุกปุ๊บคุณเสียที่ทันทีเลยนะ
Uh-oh.
ข้างหลังเรานั้นโอ้โหเป็นไงฮะ ทุกคน บรรยากาศ sunset ครับพี่เพลง พี่เอกครับคนที่มากินที่ร้านนี้โทรมาจองก่อนได้ไหมฮะโอ้มีป้อนด้วยเหรอ เฮ้ย นี่มันซอเบย์หรือเปล่าเนี่ย
อร่อยจริงๆ
อร่อยมากยกนิ้วให้เลยร้านนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ
ล็อคคิวค่ะ
เออล็อกคิวค่ะวันนี้เราล็อกคิวกันมาที่นี่นะฮะท่าเตียนนั่นเอง มาท่าเตียนเนี่ยเรานึกถึงอะไรก่อน
วัดพระแก้ว
วัดพระแก้วเลย ไม่ต้องนึกถึงวัดโพ
วัดโพอยู่ไหนอะ
เนี่ยข้างขวาโอ้โหนี่งูจะฉกแล้วแม่อยู่ข้างขวานี่วัดโพ
เอาไงได้อ่ะมาทีไรไม่เคยบอก
เออ แต่ท่าเตียนนี่ต้องบอกว่าร้านอาหารเยอะนะร้านอาหารเยอะร้านกาแฟเยอะ
ใช่ ปกติแล้วมาแต่ร้านวีวี
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอีกหนึ่งร้านอีกหนึ่งจุดเช็คอิน นะฮะใครมาถึงท่าเตียนต้องแวะร้านนี้
ใช่ เพราะว่าเขาทำที่จอดรถ
เพราะว่าเป็นร้านที่ไม่มีที่จอดรถเลย
กางเกงช้างซื้อไหม
เอาไหม
ร้อยเดียวเองนะ เปลี่ยนเลย แจ็คสันหวัง
นี่ อันนี้แจ็คสันสิ้นหวังนะ
ไม่พี่ อันนั้นแฟนเพลงนะแจ็คสันหวัง
อืม
ยังเดินไม่ถึงไหนเลยอ่ะได้กางเกงแล้ว
เสียตังค์แล้ว
อันเนี้ยมาท่าเตียนคือทุกครั้งอ่ะ ขออีกอันหนึ่งได้ไหมยังเดินไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
ยังเดินไม่ถึงไหนเลยอ่ะ
ยาหม่องเขียวอ่ะยาดมเขียวอ่ะ
นี่ฮะเราเป็นวัยรุ่นที่ติด
ยาดม
ยาดมสีเขียว
ไม่เอาจริงๆตัวเนี้ยใครๆเขาก็ใช้กันแบ่งทีมงานสอง
ใช่ ขอบคุณครับ
โอ้โหฟื้นคืนชีพมากเลยอ่ะ <laughs> อากาศ
นี่นี่นี่เข้านี่เข้านี่เข้านี่ตรงนี้สวยตรงนี้สวยมุมนี้อีกหนึ่งมุมนี่ให้ มุมนี้ฮะให้ทุกคนดูพร้อมกันนะฮะนี่มุมนี้
นี่แล้วแล้วคือไอ้ร้านที่เพลงบอกอ่ะร้านนี้แต่ว่า
นี่สวยมาก
ต้องจองต้องจองนะ
The Happen
อร่อยราคาดีไม่แพง
พี่บอลเคยกินร้านนี้ไหมร้านนี้อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยแล้วก็มีร้านข้างๆแม้ที่เป็นมีบาริสต้าที่แบบหล่อๆ
บาริสต้าที่แบบหล่อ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 
ยุ
เคยเดินผ่านแล้วเห็น
ร้านอะไรอ่ะ ร้านอะไร
เปิดใหม่ปะ
นี่อีกหนึ่งร้านที่จองยากมาก อีกหนึ่งร้านที่จองยากมากใช่เดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปนะครับผมจะพามาร้านนี้ฮะร้านแสง
พามากิน
ซึ่งบอกเลยว่า
จองได้หรือเปล่า
จองได้ใครอยากให้แบบว่าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยบอกว่าอยากให้ไปดูร้านนี้หน่อยพี่เพลงพี่เคไปร้านนี้หน่อยไปตรงนู้นตรงนี้หน่อยนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกับรายการล็อคคิวของเรานี่สำคัญมาก
กินนี่เออ ว้ายโป๊เดี๋ยวทหารจีบ
อ่าโอ้โหเดี๋ยวทหารจีบเดี๋ยว เดี๋ยวทหารจีบ พี่
กลัวทหารจีบ งงไหมคะ
โอ้ย รู้ไหมว่าพี่เคยมาถ่าย เอ็ม วี ที่นี่ด้วย
โอ้โหจริงเหรอพี่เขต เอ็ม วีเพลงอะไรอ่ะ
จริง ตอนนั้นตอน
ตกใจตื่นเต้นมากเลย
ตอนนั้นของ เอ็ม วี ของช่องเจ็ดรักโลก
โลกใบนี้ ที่ทำให้พวกเราทุกคนเป็นเจ้าของ
อันนี้ฝากไว้เลยนะครับด้วยความสัตย์จริงเลยนะปัญหาเรื่องการข้ามทางม้าลายบ้านเราเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะจริงๆนะถ้าเราเห็นคนข้ามถนนแบบไกลๆนะคุณผู้ชมฝากแบบว่า
เราต้องชะลอ
ชะลอความเร็วสักนิดนะเมื่อกี้แบบว่าเราแบบว่าเราขอมาไกลแล้วนะยังเหยียบคันเร่งมาซะเร็วขนาดนั้นเลยใจหายแวบเลยเมื่อกี้เกือบเอาชีวิตไว้ฝากไว้ตรงนี้แล้วนะฮะยังไงก็นะครับมีแบบว่าน้ำใจกันนะฮะบนท้องถนนนะอันนี้สำคัญมาก ต้องบอกต้องบอกทุกคนที่ดูอยู่เพราะว่าผมกับน้องเนี่ย น้อยมากที่จะถ่ายรูปด้วยกันใช่ไหม
ไม่รู้ใช่
น้อยมากน้อยมาก
ไม่ค่อยมีเลยแหละ
ไม่ค่อยมีรูปด้วยกันหรอกเพราะว่าส่วนมากเขตก็จะเป็นคนถ่ายคนถ่ายให้เขามากกว่าอะไรเงี้ยไปดูได้ในอินสตาแกรมของน้องนะส่วนใหญ่เขตก็จะเป็นคนถ่าย
นี่คนถ่าย
และไอ้รูปที่แบบไม่ค่อยดีรูปเบี้ยวรูปไม่ชัดบ้างก็เขานะฮะ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์หน้าพระลานเป็นอีกหนึ่งจุดใช่ไหมครับพี่เพลง
เพลงเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยอะเนี่ย
ครั้งแรกเหมือนกันเย็นดีจัง
เคยมาแบบว่าตอนที่เขาว่ายังทำไม่เสร็จใช่ปะเคยขับรถผ่านเฉยๆเฮ้ยเย็นมากเลยอะ
อ่าตอนนู้น ขับรถผ่าน โอ้
เฮ้ยสวย
สวย
อันดับแรกเลยนะถ้าใครเดินเหนื่อยๆมาแล้วร้อนลงมานั่งพักตรงนี้ได้คือเขามีเก้าอี้เยอะมากแล้วข้างในก็คือแบบกว้าง
เดินหน่อย
สามารถลงมานั่งพักได้อันเนี้ยก็คือจะเป็นรูปที่เขาแบบจัดนิทรรศการเป็นรูปเก่าๆที่แบบบริเวณรอบวัง
นี่ไงมหานี่คือมหาวิทยาลัยศิลปากรสมัยก่อนนี่จะเป็นแบบนี้นะเราก็มาดูได้ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ อันนี้ก็คือจะฝั่งฝั่งศิลปากร
เออเออ
ก่อนที่เราจะขึ้นไปเที่ยวอ่ะใครที่แบบว่าไม่รู้ว่ารอบๆนี้เที่ยวตรงไหนได้เราก็มาดูตรงนี้ได้คือเขาอ่ะจะมีวัดสำคัญบอกว่าเราอ่ะควรจะไปวัดไหนแล้วก็วัดไหนอยู่ใกล้กับอะไรก็คือถ้าใครจะมาแบบ
อ่า เออเออ นี่
one day เพื่อที่จะแบบไหว้พระในละแวกเนี้ยก็ลงมาดูตรงนี้ได้เลยแล้วเขาก็จะมีเลขบอกว่าวัดไหนใกล้กันกับอะไรเราก็สามารถไปใกล้ๆเราตรงนั้นได้
อ่า สำหรับสายมูก็ได้นะสำหรับคนที่อยากอยากทำแบบไหว้พระเก้าวัดอะไรเงี้ยในหนึ่งวันอะไรเนี้ยเราจะ
อ่าไหว้พระสามสิบเอ็ดวัดในหนึ่งวันปะล่ะเราทำปะล่ะแต่เพลงไม่ทำนะ
ไปทำคนเดียว <laughs> ไปทำคนเดียวเลย
<laughs> พี่ตะกล้อง
พี่โจโจบอก
พี่โจ กูไม่ไปนะ
มึง มึงมึงจะไปไหว้ไงกันวัดสามสิบเอ็ดวัดถ้า อี พี นี้นะ ถึงถึงยอดวิวสูงสุดเลยนะ จัดให้จัดให้สามสิบเอ็ดวัดเลย
จะสามสิบเอ็ดวัดเหรอ
ถึงแสนแล้วกันขอแสนเลยแบบแบบขอแรงๆเลยแสนหนึ่ง
เออ งงๆเลยแสนหนึ่ง สาธุวัดพระแก้วเลยนะ
อย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะรายการเรารายการล็อกคิวเออ
อุ้ยถ้าได้จริงๆอ่ะ ล็อกคิว แล้วถ้าได้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายกลับไป กินส้มตำใช่เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปกินส้มตำไม่รู้ว่าเขาตั้งร้านหรือยัง
แล้วมีที่หนึ่งไฮไลท์ของเราเลยนั่นคือวีวี
วีวีทุกคนเราต้องทำเวลาเพราะว่าเราจะมาดูพระอาทิตย์ตก
เฮ้ยพระอาทิตย์ตก นี่ห้าโมงไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป อ่าแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในอีกว่าเป็นจุดแบบว่าสุดๆนะฮะ ข้างหลังเรานั้นโอ้โหเป็นไงฮะทุกคนนี่อยากให้ดูบรรยากาศนะว่าข้างหลังเรานะตอนนี้นะทุกโต๊ะเต็มหมด
ตอนนี้วีวี คือคนแน่นมาก แน่นมาก
เต็มหมดนะแล้วลุกไม่ได้เลยนะถ้าลุกปุ๊บคุณเสียที่ทันทีเลยนะขอบคุณเธอขอบคุณชาด้วยนะครับผมเจ้าของร้านที่น่ารักนะฮะวีวี
ใช่
The Coffee Place นะครับผมเปิดทุกวันนะครับสิบโมงถึงสองทุ่มใครอยากดู
อืม
sunset นะครับผมนะช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างที่เรามาเนี่ยคนอาจจะเยอะหน่อยนะแต่ถ้ามาวันธรรมดาอาจจะเบาๆลงอาจจะไม่เยอะเท่านี้เนี่ยคือบรรยากาศตอนนี้คือทุกคนรอดูพระอาทิตย์ตกหมดเลยไม่น่าเชื่อ
ใช่
นี่โอ้โห
คือเราอะมาที่เนี่ยช่วงที่แบบว่าช่วงที่ช่วงที่มันมีโควิดเนาะเพราะว่าเราก็แบบว่า
อืม
สนิทกันรู้จักกันกับพี่เธอเราก็จะมาที่เนี่ยแต่พอแบบพอเรามาเห็น
อืม
feel ที่แบบ โหคนมาที่นี่เยอะมาก peak มากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ โหประเทศไทยกลับมาคึกคืนแล้วอะอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูที่นี่คือขนมเค้กอร่อย
อืม อืม
กาแฟดีไม่ได้อวยนะ
เปิดพิกัดลับชม sunset ฮะหรือพระอาทิตย์ตกนั่นเองนะฮะนี่ก็คืออีกหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งร้าน secret เลยนะฮะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็คือ วีวี The Coffee Place คุณจะเห็นบรรยากาศนี่แบบนี้เลยครับผม
หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วเราก็จะไปกินส้มตำกันค่ะได้เวลาตอนนี้คือหิวไม่ไหวแล้ว
มาครับผมนี่วันนี้ให้พี่เขามาหาได้เลยอันนี้อันนี้เป็นร้านของของดีร้านเลยของเด็ดของร้านเลยพี่เอกครับคนที่มากินที่ร้านนี้โทรมาจองก่อนได้ไหมฮะโอ้มีป้อนด้วยเหรอ เฮ้ย นี่มันซอเบย์หรือเปล่าเนี่ยถ้าคนมาต้องโทรมาจองได้ไหมอะ
ไม่ครับ walk in อย่างเดียว
เปิดกี่โมงครับพี่เอ๋ เปิดกี่โมง
สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนสายแบบว่าสายเนื้อใครชอบเนื้อนะผมบอกเลยว่าโคตรดีดีมาก ฮะ เดี๋ยวก่อนไอ้หนูพี่เขาก็หั่นนี่ก็จิ้มเพลินเลย นี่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 
อันนี้แลนะครับผม
นี่แรกเลยฮะ โอ้โห สุดยอดว่ะพี่
คนจะบอกว่าเนื้อที่เราสั่งอะไซส์ L แต่ราคาเท่าไหร่รู้ป่ะแค่สามร้อยบาท
เท่าไหร่ อ่านี่สามร้อยบาท
สามร้อยบาทแต่คือแบบเนื้อดีมากอันนี้คือแบบรับประกันเลยว่าดีจริงๆอยากให้มาอันนี้คือเพลงรับประกันเลยถ้าใครมากินแล้วไม่อร่อยอ่ะให้มาด่าพี่เขต
เฮ้ยไม่หรอกเนื้อดีเนื้อดีจริงแต่ผมชอบนี่มากเลยนะไส้
ไม่แต่อร่อยจริงๆอันนี้อร่อยจริงๆ
ไส้นี่คือโคตรดีเลยอ่ะ ไม่คาวไม่อะไรเลยราคาต่อจานอยู่ประมาณ
อืม
หกสิบเจ็ดสิบ บาท
ถ้าใครหิวมากๆอ่ะลองท้องมาก่อนนะเพราะว่าเพราะว่าเขาทำแบบจานต่อจานคือเขาละเมียดละไมมากมันอาจจะใช้เวลาหน่อย
ใช่ ข้างๆร้านมีเดียมแรท่าเตียนนะมีอีกหนึ่งร้านครับเมื่อกี้พี่เขาน่ารักมากเดินเอามาให้นะชื่อร้านเฮชมนะครับอันนี้คืออะไรหิวหรือยังไงมันมันยังไง
เฮ้ย ใครที่เสร็จจากข้าวสารอ่ะมาจอดร้านนี้ได้นะเขาปิดเที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืน
แบบหิวหิวทุกคนมันอร่อยจริงๆเพลงรับประกันเลยว่าอร่อยทุกคนอย่าลืมมาอร่อย อร่อยจริงๆ
อร่อยมากยกนิ้วให้เลยร้านนี้นะครับกับร้านมีเดียมแรท่าเตียนฝากรายการล็อคคิวของเราสองคนด้วยนะครับ
ก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแบบว่า
กิ้ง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 
กดกดกดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงทุกๆอาทิตย์ให้ทุกคน ดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนแล้วก็ใครที่อยากจะให้เราไปกินอะไรอยากไปเที่ยวที่ไหนหรืออยากให้เราสองคนทำอะไร
อืม อืม
พิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวเพลงกับพี่เขตจะทำไว้ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
โอเคไปก่อนวันนี้เจอกัน ต่อไปเดี๋ยวไปไหนเราติดตามครับกับรายการ
ปิดเลยเพลงขอกินแป๊บนึง
เจอกันนะครับผมกับรายการล็อคคิวครับ จริงครับผม
อืม
อร่อยเลย
เนื้อโคตรดีอ่ะ
เฮ้ยพี่เนื้อโคตรดีเลยอ่ะ
เนื้อดีจริง
เนี่ย
สามร้อยคือโคตรคุ้มอ่ะ หืม
อืม
ดูดิ
พี่เอ๋ โคตรดี
ดูดิ เฮ้ยหูหาย
เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่
อะไรหูหาย
นึกว่าหูฟังหาย
หูฟังไม่หายลูก สติคุณหายแล้ว อาการรู้ไหมว่ารู้ไหมว่าการแบบนี้รู้ไหมว่าอาการแบบนี้ต้อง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 เป็นยังไง
เป็นไง โอ้โอเคโอเคโอเคงั้นเรากลับไปวีวี
มาขายจากไหนเนี่ยแม่
อยุธยา
อยุธยาทำเอง
ทำเป็นค่ะ
ทำนี่คือนั่งรถมาจากอยุธยาเหรอครับ
จ้านั่งรถไฟมาลูก
โอ้ ทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันขายด้านนู้นมั่งด้านนี้มั่ง
ขายหมดไหมปกติคุณยาย
มันก็ต้องหมดแล้วกลับรถสองทุ่ม
เหรอ
รถเร็ว
สู้ๆนะ
ต้องสู้ต้องสู้
ไป สู้ฮะ
สู้
เฮ้ย